อันนี้เป็นวิดีโอที่สองของโลตัสบางพลีนะฮะวันที่ สิบสี่ทับสามทับหกหกนะฮะก็คือนี้ถ่ายจากทางเข้าฝั่งของปีกของฝั่งของ โฮมโปรนะครับ อันนี้ถ้าเราเข้ามาของปีกของโฮมโปรก็จะมาเจออันนี้ประตูแรกประตูที่ทางออกรถในร่มเหมือนกันจอดรถในร่มเหมือนกัน จะมี เอ็ม เค อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าของโลตัสนะฮะซึ่งอันเนี้ย ก็ <coughs> จะเดินไปเป็นลายขนานแคชเชียร์ มันเดินได้สองทางอันนี้อันนี้ลายแคชเชียร์นะครับอันนี้อีกลายหนึ่งคือ ลายที่จะเดินผ่านหน้าร้าน นะเดี๋ยวผมโดนเดินให้ดูก่อน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น พื้นที่ที่นำเสนอก็คือติดกับร้าน เอ เอ็น พี คือตอนนี้ทั้งห้างครับ ของโลตัสบางพลีเนี่ยมีว่างห้องนี้ห้องเดียวนะฮะ แล้วก็มีว่างตรง kiosk ตรงที่เป็น ทางนั่งเล่นตรงนั้นนะฮะนี่ฮะ มีตัวนั่งเล่นอันนี้ผมยืนอยู่หน้าร้าน ตอนนี้ทั้งห้างมีว่างอยู่แค่ตรงเนี้ยบูธนี้บูธเดียว นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะตรงกับเครื่องแคชเชียร์เครื่องที่แปดกับเครื่องที่สิบ ที่เขาเปิดอยู่ประจำอยู่แล้วเปิดทุกวันอันเนี้ย เป็นข้อดีว่าเปิดเครื่องแคชเชียร์หน้าร้าน เนี่ยครับ ส่วนตัว โลตัสฟาร์มาซีก็อยู่ตรงนี้ นะฮะ